สงฆ์ฉันเพลนะครับ จองคิวไว้ก่อนนะครับ ทุกคณะนะครับ แจ้งเพื่อทราบเนาะ ครับ คือจบที่นี่แล้วออกไปเลย ออกไปเลย <laughs> ออกไปพ้นเลยนะครับ จบแล้วเอาธงไปเก็บเลยเนอะ ไปเลยครับ กราบนิมนต์พระสงฆ์พิธีทุกรูปนะครับ ได้เลี้ยวขวาเข้า ที่ 7 ครูบาเงิน แม่สอด จังหวัดตากนะครับ ส่วนองค์สุดท้ายนะครับ ขวัญใจประชาชน <laughs> ครูบาเจ้าดอย
โยมสาธุชนเฮาทุกท่านนะครับ สำรวมกาย สำรวมวาจา สำรวมใจตั้ง แม่กำนันกนกพร คงดานะครับ กำนันตำบลนครเจดีย์ เข้าจุดเทียนนวรูจาบารมีธรรมครูบาเจ้าอภิชัยขาวปี
ไปตกแต่ง แป๋งพร้อมน้อมนำมายัง องค์พระบุพานา เตเปตและสัพพะหมู่สัตตา มวลสอง งามบ่เศร้า พระปริยัติธรรมอนุติคลสะ น้ำธรรมกำสอนบท
สัญญาณมานะครับเด้อ ก็จะได้กราบอาราธนาพระเจ้าพระสงฆ์พิธีตังนี้ นำโดยท่าน
ครับ อย่าพึ่งนะครับ
ติ คุณโยมธีรศิลป์ นรินทร์สุขสันติ กรรมการผู้จัดการบริษัท ทีเอ็น ครับ หลังจากที่คณะเจ้าภาพทุกท่านได้เข้าอธิษฐานผูกผ้าแพรเจ็ดสีที่ช่อฟ้า ทรอัฐการนะครับ ได้อธิษฐานเข้าเจิมช่อฟ้าเอกปิดทองคำเปลว จะได้กราบอาราธนา หลวงพ่อท่านพระครูสัทธาภิบล หลวงพ่อท่านพระครูสันตาเจตา